ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักนะครับ อาจารย์ผู้ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับ ซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับ วันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับ ให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับ นอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ ยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดี มหาจักรมหาอุดราชาโชค เพื่อเสริมดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะครับ ประจำช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ปี สองห้าหกสี่ นะครับ ถือว่าช่วงนี้นะครับ ดาวตัวแทนนะฮะ เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดียังคุมจุดเกิดอยู่นะครับ ก็แปลว่ามุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการคิดนะ การคิด การอ่าน การเขียนนะฮะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ถ้าเราเจาะลึกเป็นจริงแล้วเนี่ย ดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้เนาะ ภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกดาวอังคารนะฮะ อยู่ในเรือนคู่ศัตรูนะฮะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องจุกจิกหน่อยนะครับ หรือว่าคุณจะต้องใช้ มันสมองนะ ความสามารถของคุณที่มีมาก่อนหน้านี้นะ ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองและคนรอบข้างและในทีมคุณหรือนะองค์กรของคุณนะครับผมในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ ต้อง ต้องเหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอนนะฮะ ตรงจุดนี้ครับ ในหลักของพื้นฐานดวงชะตาชีวิตแล้วเนี่ย ถ้าคุณมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการประสานงานในช่วงนี้นะ มันอาจจะค่อนข้างที่จะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะฮะ มีมุมแบบคลาดเคลื่อน มีมุมอุปสรรค มีมุมในเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ เสนอใบเสนอราคาไปนะ ผิดจุด ผิดเอกสาร ผิดฝั่งนะ กลายเป็น เป็นปัญหาได้นะ ต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะตรวจสอบ จะทำอะไรก็ตามทีต้องตรวจสอบแล้วก็นะ ดูดีๆนิดนึงนะฮะ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาต่างๆ จะได้ไม่ต้อง นำกลับมาแก้ไขกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมตามนี้เนาะ ส่วนในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินครับ ดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้ ยังโคจรทับจุดเกิดดูนะฮะ แต่ว่ามีตำแหน่งเป็นตำแหน่งพัก นะ พักแปลว่าหยุดอยู่กับที่ เงินมันเอื่อยๆเฉยๆนะ ไม่แบบว่าเข้ามาปื๊ดปื๊ดปัดปาเข้ามาเยอะแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ ต้องบอกงี้ครับ เพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงในช่วงนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินที่มีมุมแบบกลางๆนะครับ ไม่ดีไม่ร้ายนะครับผมนะ ก็สามารถที่จะประคับประคองชีวิตคุณได้ผ่านยุคช่วงโควิดไปได้นะครับผมตามนี้ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับนะฮะ ความรักบ้าง หลักโหราศาสตร์ครับ ภาษาหมอดูตอนนี้เขาเรียกปัตตนิอรินะ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองครับ อาริแปลว่าปัญหา ปัตตนิเป็นดาวพระอาทิตย์มีตำแหน่งเป็นมหาจักรแปลว่าคู่ครองหัวฟัดหัวเหวี่ยงค่อนข้างที่จะง่าย คู่ครองนั้นอารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวน อารมณ์ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะ บวกกับพระอาทิตย์ไปเจอกับดาวพุธในภพอรินะ คู่ครองช่วงนี้อาจจะปากจัด นะ ไม่ใช่ด่าเขาด่าเขานะนะตามดวงมันเป็นแบบนี้นะ คู่ครองนั้นปากจัดนิดนึงเนี่ยชอบบ่นชอบจิกคุณอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ถ้าเป็นไปได้คุณก็ มองแบบผ่านๆไปอาจารย์ว่าดีนะ แต่ถ้าคุณนะไปโฟกัสในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักว่าทำไมที่ผ่านมาเขาไม่เคยเป็นคนแบบนี้เลยนะ เป็นคนที่อัธยาศัยดีทำไมช่วงนี้แบบปากนะโอ้โหปากจัดเหลือเกินอะไรเงี้ยนะฮะ คุณก็อ๋อมันเป็นแบบนี้แหละ ช่วงนี้ดวงของเขาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะได้แบบมองข้ามๆไปนะครับ ส่วนใครที่เป็นโสดนะฮะอาจารย์ยินดีด้วยสมควรที่จะโสดต่อไปเป็นมุมที่ดีที่สุดนะครับ ตามนี้ครับ เอาละฮะ แต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ครับ ใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวก็นัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ line at sign horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ